สวัสดีครับ วันนี้ก็มา หมู่บ้านนันทวันอีก หนึ่งครั้งครับ ลูกค้า ติดต่อไปผ่าน ทางอินเทอร์เน็ตครับ
อินเทอร์เน็ตครับ
เอ่อ นี่ครับป้อมยามเราก็ทำตามกฎระเบียบครับ แต่ตอนนี้เราทำใบผ่านมาแล้วครับ นี่ครับใบสีเหลืองๆครับเราผ่านได้เลยเราไม่ต้องทำนะครับ เพราะเราทำไปแล้ว ทำทีเดียวครับ เข้ากี่ครั้งก็ทำทีเดียวแต่เรายังไม่ ประทับตาครับ นี่ครับหมู่บ้านนันทวันเป็นหมู่บ้าน คนมีตังค์ครับ อย่างผมและอย่างช่างปาหานี่ หมดสิทธิ์ครับ ได้เป็นแค่ช่างมาซ่อมครับไม่ได้เป็นเจ้าของหรอก นี่ครับดูครับต้นปาล์ม ใช่ต้นปาล์มเปล่าวะ ต้นปาล์มครับเต็มไปหมดเลยครับ
ปามปามปามเลยครับ
ต้นหนึ่งกี่บาทก็ไม่รู้ครับเนี่ยดูครับดูเป็นป่าเลยนะครับ ทางเข้าหมู่บ้านครับ ซึ่งบุคคลธรรมดาจะเข้ามาไม่ได้นะครับนอกจากจะเป็นมีหน้าที่เกี่ยวกับในหมู่บ้านนะครับเป็นช่างเป็น ช่างประปาช่างซ่อมบำรุง ช่างประจำหมู่บ้านอย่างเงี้ยครับจึงเข้ามาได้ คนธรรมดาสามัญชนไม่เข้าไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ เขาห้าม เขาจะมีป้อมยามทุกสี่แยกเลยนะครับ คอยอำนวยความสะดวกให้กับพวกเรา ที่เข้ามาข้างใน ทุกคนที่มีสิทธิ์เข้ามา ถ้าไม่รู้จักไม่รู้ทาง ถามยาม ยามเขาจะบอกเราหมดครับ นี่ครับป่าต้นปาล์มครับ เป็นมันพันต้นเลยครับ นี่ก็คืออีก วิถีหนึ่งครับวิถีช่าง ที่เราต้องได้เข้ามาตามหมู่บ้าน คนรวยครับ นี่ดูบ้านครับดูบ้านโอ้โห ดูบ้านครับ บ้านสวยมากครับ บอกแล้วครับว่าอย่างผมกับช่างมหานี่ ไม่มีสิทธิ์ครับเป็นได้แค่ช่างครับ บ้านเขาโคตรสวยเลย นี่ครับเลี้ยวซ้ายนี่ครับเขาจะมี ยาม ทุกสี่แยกครับจะมียามป้อมยามทุกสี่แยกคอยอำนวยความสะดวกให้เรา จากต้นปาล์มแล้วตอนนี้ก็จะเป็นต้นไม้นานาพันธุ์ครับ เยอะแยะไปหมด แล้วก็จะมี สวนครับสวนนี่คือสวนที่ออกกำลังกาย นี่ครับ มีที่เด็กเล่นด้วย บ้านสวยงามครับ นี่ก็ป้อมยามอันสุดท้ายครับที่จะเข้าไปลึกเข้าไปอีก ผ่านหมู่บ้านลึกเข้าไปอีกนะครับ นี่ครับ มีสนามหญ้า สวยมาก ร่มรื่นมากครับหมู่บ้านเขา ครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม ผมด้วยนะครับฝากด้วยนะครับช่องเล็กๆนะครับ ขอฝากช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับช่องเล็กครับสวัสดีครับ